สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์วันที่ 2 เดือน 1 ปี 69 นะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับผม สวัสดีปีใหม่ 2026 ด้วยนะครับ ปีใหม่นี้แอดก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขมากๆนะครับนะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยเด้อ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย มีเงินเข้าบัญชีหลักล้านหลักสิบล้านไปเลย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตั้งยาวนานเลยนะ ไม่ว่าหวยจะเข้าหรือว่าจะหลุดก็ยังอยู่ด้วยกันเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับผม สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงนะ เมื่อวานนี้หยุดเนาะ เมื่อวานนี้ออกอะไร 92 กับ 77 ออกเลขเบิ้ลเลย อ่ะ มาตามลุ้นกันต่อดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็น 6 กับ 7 นะ มี 6 กับ 7 มาแน่นอนก็จะมี 62 63 64 72 73 แล้วก็ 74 ตัวกันนะครับ 60 70 69 กับ 68 นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็น 6 มากกว่านะ ตัวเน้นก็จะมี 62 63 64 แล้วก็ 72 62 63 64 72 นะครับผม ดาวโจนส์นะครับนะเลข 2 ตัวนะก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัว 3 ตัวงวดก่อนๆนี่ผมเข้านะ เข้าทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวด้วยเนาะ ดาวโจนส์นะครับ 3 ตัว สามตัวนะครับ เอา6เนาะ6 2 3 6 2 4 6 2เอา9ดีกว่า 6 3 4 6 3 9แล้วก็6 4 9นะครับ ขอให้เข้าแล้วกันเนาะสำหรับดาวโจนส์นะ ขอให้มีขอให้มา แต่ผมมั่นใจนะตัวเด่นเนี่ย6กับ7นะ ตัวเจาะก็มั่นใจเหมือนกันต้องเข้าแน่นอนวันนี้6กับ7 5 6 7ได้5 6 7นะเอา6กับ7นะ6กับ7มีมาแน่นอน ต้องถูกแน่นอน ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ